คุณจะดูแมน
สวัสดีครับ part สองนะครับ part สอง part สองมาแล้ว part
นี่น้องคุณจะดูไอรอนแมนเหรอ
Is Iron Man is man
ภาคสามมาแล้วครับ ภาคสาม
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้จะลงยังไงอ่ะ
อะไรอะไร
ไม่ดิ
ก็วางอย่างเงี้ยจบไหมครับโอ้โห
นั่นแหละหลุมหลบภัยฉันเลย
ลืมไปผมมี ข้างกล่องเดี๋ยว
ไอรอนแมนสองแผ่นเดียวจบ
เฮ้ย อุ้ยกัดบอกพี่ว่าเอามาภาคสามเลย
เอ๊ะ
Iron Man 3
ไอรอนแมนสาม เฮ้ยกล่องใบแรกของบ้านนะ โคตรโหดเลย
แมน ยิงไอโจ
เฮ้ยน้องมันจะดู G.I. Joe เลย
เฮียจบ
G.I.
ราคา
Joe
จะยังไง
เอ้ยผมมีดาบแล้ว
ขายจะยังไงอ่ะ
มีดาบแล้ว
ไม่ทำที่ได้ยากนะครับ
เดี๋ยวตอนเช้าผมจะอัดต่อเลยดีครับ
โอ้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ต้องสร้างบ้านให้ได้ก่อนครับมันจะอับอายมากครับ ใครก็เสกครับไม่ได้คุณห้ามเสกคุณโม่เคลียร์หมดครับ
ฮะ
ออกไปหมดครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมกำลังเอาออกอยู่ครับ
มาชิ้นหนึ่งครับ
เอามาบ้าง ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
ไม่ต้องให้ตัดครับ เอาเคลียร์ไว้เคลียร์ให้หมดครับ
หมดแล้ว หมดโบเบ
โอ้
เฮ้ยดูคนนั้นเดี๋ยวเขาจ้องตาเราอยู่ห่างครับ
ไอ้สัตว์กูหนีละไอ้สัตว์
เอามาไปไป ไป
เขาเป็นใครมา
ไป
ตาสีม่วงแล้วต้องจ้องผมแบบ
สัตว์กูอยู่ตรงนี้แล้วเหี้ยกูไอ้เรื่องแบบว่าต่อไปอ่ะ
มีแค่สองบล็อกเองนะเนี่ย
ผมพูดหินต่อเลยครับ ตอนเช้าก็ออกไปครับ อยู่ไหนมันอยู่ไหนผมไปสู้เขาครับ
มึงลองไปมึงลองเปิดขึ้นมาดิมึงลองกดขึ้นมา
เฮ้ยสวัสดี จะบู Enderman แล้วนะครับ โอ้ตีโหดมากเลย spider เฮ้ยคุณเอ็น เขาเข้าบ้านไม่ได้เขาสูงเกินนะ
เรารักเพื่อนนะครับเราเลยปล่อยให้เพื่อนไปบูครับ แล้วคุณการถอยดิ
พวกคุณหลบไปครับจะบู
บูแล้วบูแล้ว
ผมได้ไอ้นี่มาไปด้วยอายครับ
สไปเดอร์ไอคุณกินเลยครับ
ผมให้คุณกินครับ
กินไหมครับเอาคุณการเอาไปกิน
เห็นไหมเล่นเห็นไหม Enderman กลัวผมครับ
ไม่กิน
Enderman กลัวผมเห็นไหมครับเขาหนีไปแล้ว
โอ้ถ้ามันหนีถ้ามันแค่หนี
Iron
อยู่ใต้ดินต่อดีกว่า
Man
ถ้ามันแค่หนีอะนะ
เฮ้ยผมเจออะไรอ่ะ เนี่ยมันคนขุดไว้แล้วตรงนี้
นะครับ
I am Enderman
It's me and the man. It's me.
โอ้เฮ้ยเจอโคเจอโค
อ่ะ
โคขุดไว้เลย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
คุณออกไปไกลครับนั้นผมไม่ขุดนะครับ
ข้างบนไม่ปลอดภัยอ่ะ
อาจารย์ขุดโคขุดโคนี่เรารักเพื่อนมาก
ข้างบนไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
ไม่ปลอดภัยหรอครับเอ้ยคุณอย่าลงมาครับอย่าลงมาอย่าลงมา
ขุดไปเลยครับ
ไม่ลงเอา
โง่เยอะมากคุณช่วยขุดทีครับ
เอาคุณหน่อยนะครับ
คุณจะขังผม
ไอ้ปล่อยไม่ได้ อย่า อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูไอ้เหี้ย
ให้อะไรไว้อะไรด้วย ตาแมงมุมหนึ่งอัน
กินแล้วมันใกล้
อาหาร
จะตายแล้ว
อาหาร
ตายแล้ว
อาหารอาหาร
ไว้อะไรพ่อง
อาหาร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 
กัดเอาทรายมา คุณไปเอาทรายมาครับ
อาหาร
เอานี่ไปกินก่อนเอานี่ไปกินก่อน
นั่นเลย
เอามาเอาโคยัดปาก เย้
คุณกัดไปเอาทรายครับ
เช้าแล้วไปเอาทรายนะครับคุณการผมรักเพื่อนไง
ผมให้จอบไหมครับคุณกัด กัดครับเอาจอบแล้วคุณกัดอยู่ไหนครับ
ชอบ
เฮ้ยซอมบี้มาตอนเช้าจริงๆด้วยโอ้โห
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณไม่สังเกตกันเลยครับว่าเหล็กมันอยู่ตรงเนี้ยครับ
เตรียมโดเลยกูเตรียมโด
คุณสัง เฮ้ย
เฮ้ยคุณไม่ยอมแบ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมแบ่งครับโอ้โหคุณอย่าคิดอย่างนั้นเนี่ย
โอ้โหคนอย่างคุณทำไมผมจะคิดไม่ได้ล่ะโหผมไปละ
คุณอย่าเล่นอย่างนี้เอา
ไปเอาทรายก็ได้วะ
จะเป็นทีมหน่อยเดี๋ยว
ผมไม่เป็นทีมเลยครับคุณยังแกล้งพวกผมเลยครับ
คุณอย่ามาแกล้ง ไม่เคย
แม่แน่ใจเหรอครับและไอ้ตัวไอ้ creeper มันคืออะไรครับ
ขอ stick อันหนึ่งขอ stick อันหนึ่งขอ stick อันหนึ่ง
กัดผมให้ที่ขุดคุณไปแล้วครับคุณเอาไปขุดเดี๋ยวทรายครับ
ขอ stick อันหนึ่ง
มอไซค์มอไซค์เอาไป
ตรงสติ๊กอะไร
เอาไปเอาไปที่ขุด
แป๊บ
โหบอกเอา stick
ไม่มั้งไม่มั้ง
บอกว่าเอา stick
เอาไปแล้ว
สเต็งไม่มี
เอาเล็บเนี่ยครับอยู่ เนี่ยครับ
ไอ้เหี้ย creeper
ไม่เชื่อ
มึงไม่เชื่อใช่ไหมไอ้สัตว์เอ้ยแม่งอยู่หน้าบ้านนี่เป็นประตู
โอ้สวัสดี แป๊บนึงคุณเอาดาบอะไรมาเดี๋ยวผมเห็นดาบเพชร กัดเอ้ย คุณโลอะ
อย่าไอ้เหี้ยกิบบ้า
เฮ้ยวิ่ง
ใครตายวะ
เร็ว
กัดคุณอย่าโดเหล็กเนี่ยกัดชอบโดเหล็กคนเดียว
วิ่งทัน จ้าไอรอน
อ่ะส่วนคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับเราจะเบิ้มแมตช์แล้ว
อะไรมันตก